เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
ที่ลานกิจกรรมของห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่เมื่อเร็วๆนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรับเชิญให้เป็นประธานเปิดงานกินเหนือครับเป็นอย่างไรนั้นลองฟังประธานจัดงานกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีดังนี้เชิญฟังครับ
ดิฉันนพชุลีทองเหลืองดี ประธานการจัดงานกินเหนือ เทศกาลอาหารและดนตรีครั้งที่ 5 ซึ่งจัดโดยสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับชมรมภัตตาคารและร้านอาหารจังหวัดเชียงใหม่ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิด เทศกาลกินเหนือ เทศกาลอาหารและดนตรีครั้งที่ 5 ในครั้งนี้นะคะ ชมรมภัตตาคารและร้านอาหารจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานมหกรรม อาหารจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นงานประจำปีของชมรม และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี จนถึงกระทั่งในปี 2561 ได้มีการปรับรูปแบบการจัดงานใหม่ โดยได้เชิญทางสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมจัดงาน และเปลี่ยนชื่องานเป็นงานกินเหนือ Food and Fun เทศกาลอาหารและดนตรี ในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 นะคะ ภายใต้แนวคิดกินเหนือแล้วก็เนื้อเหนือ <laughs> มีการคัดสรรรูปแบบ อาหารในรูปแบบที่พิเศษ เหนือกว่ายกระดับประสบการณ์การกินให้กลายเป็นงานเทศกาลที่เหนือความคาดหมายนะคะ เพื่อให้ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวได้รับประทานอาหารอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานจากร้านค้าที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 13 ตุลาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการบริโภคและการท่องเที่ยวในประเทศ โดยใช้อาหารเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้แก่ผู้ประกอบการ และชุมชนในพื้นที่ ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และร่วมขับเคลื่อนการดึงดูดนักท่องเที่ยว ด้วยวัฒนธรรมด้านอาหารไทย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นเมืองน่าเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก เพื่อสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและผู้ร่วมงาน ในการได้ลิ้มรสอาหารจากร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีหลากหลายประเภท ซึ่งเราได้คัดสรรร้านอาหารชื่อดังและฟู้ดทรัคกว่า 100 ร้านค้า พร้อมกับความสนุกสนานกับฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เช่นในวันที่ 8 วันนี้นะคะเดอะเพิร์นะคะ วันที่ 9 ปราโอ๊ตปราโมทวันที่ 10 SL Music วันที่ 11 วงมนัสวี วันที่ 12 มาลีหัวหน้า และวันที่ 13 จ๊ะนงผณี และในแต่ละค่ำคืนนะคะ จะมีการแสดงความบันเทิงจากวงดนตรี ชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมาจากสถานบันเทิงต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่อีกหลายวง พร้อมทั้งสวนสนุกขนาดใหญ่เพื่อครอบครัวและให้เด็กๆ ได้สนุกกันอย่างเต็มที่ ที่พิเศษในปีนี้ก็คือในการจัดงานครั้งนี้ ผู้จัดงานได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ จัดกิจกรรมธงฟ้าราคาประหยัดขึ้นภายในงาน เพื่อเป็นการลดภาระของผู้บริโภค และร่วมกันขับเคลื่อนนโยบาย ไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยของกระทรวงพาณิชย์ ในการนี้ ในการให้ความสำคัญของผู้บริโภคของสินค้าไทย สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร พร้อมส่งเสริมมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอีกทางหนึ่ง
ขอบพระคุณค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านรองผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ให้เกียรติสำหรับการกล่าวเปิดงานนะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ประธานกรรมการจัดงานท่านนายกสมาคม ร้านอาหารและสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกสมาคมร้านอาหารและภัตตาคารจังหวัดเชียงใหม่ท่านคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านพาณิชย์จังหวัดท่าน ผู้กำกับสถานีแม่ปิงนะครับท่านผู้แทนการท่องเที่ยวกีฬา แล้วก็พันธมิตรนะครับด้านการท่องเที่ยวทุกท่านนะครับรวมถึงผู้สนับสนุนในการจัดงานนะครับ วันนี้ ต้องบอกว่าเป็นความยินดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในหมุดหมายสำคัญของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ที่ ต้องทางสมาคมธุรกิจทางสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงแล้วก็ทางสมาคมร้านอาหารและภัตตาคารของจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันจัดขึ้นซึ่งถือว่าเป็น งานที่เป็นงานปฐมฤกษ์นะครับในการเปิดประตูสู่ฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ของเราเพราะว่าเป็น ฤดูกาลที่หลังจากที่หน้าฝนกำลังจะเคลื่อนออกไป อากาศดีๆความอากาศดีๆความเย็นสบายกำลังจะเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในฤดูกาลที่เริ่มต้นว่าเราพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเทศกาลกินเหนือก็เป็นการนำเอาร้านอาหารนำเอาอาหารอร่อยนำเอาความบันเทิงที่ มีอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มารวมกันอยู่ที่นี้นะครับแล้วก็เสนอให้กับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติทั้งชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ต่างเดินทางมาจากจังหวัดอื่นได้มาเยี่ยมชมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนะครับแล้วก็ ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทางทีมผู้จัดงานนะครับ ซึ่งเชื่อว่างานนี้จะนำมาซึ่งความสุขแล้วก็ความอร่อยทำให้พวกเราได้อิ่มท้องแล้วก็มีความสุขกับการจัดงานนะครับ ในนามของจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ได้จัดงานดีๆนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดการ เป็นกำลังใจให้กับทีมผู้จัดงานที่จะให้ทำให้การจัดงานกินเหนือของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จ แล้วก็จะเป็นงานกินเหนือครั้งที่ 6 ที่ 7 และยาวต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
หลังจากการเปิดงานแล้วก็มีการแสดงดนตรีของวงดังๆหลายวงครับ วันนี้มีวงเดอะเพอะมาด้วย แต่วงแรกชื่อวงอะไรจำไม่ได้ละ เขาเล่นอยู่ที่ตะวันแดงครับ เล่นสนุกสนาน นักร้องก็เสียงดี โดยเฉพาะนักร้องสตรีนี่ ลีลาเด็ดมาก แล้วก็มี อาหารเครื่องดื่มจำหน่ายมากมาย ส่วนใหญ่เป็นของทางเหนือครับ แต่ก็มีบ้างบางภาคก็มาแจมด้วย อย่างภาคใต้ภาคกลาง ภาคอีสาน ก็นำอาหารเด็ดๆของเขามา โดยเฉพาะปลาหมึกนะครับ ทางภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ย มีปลาหมึกเยอะ ก็เอามาจำหน่ายในงานนี้ ก็มีหลากหลาย มีที่เด็ดๆของทางเหนือก็เป็นลาบครับ ลาบหมู ลาบเนื้อ ทั้งดิบและสุก แล้วก็มี อาหารที่ภาคอีสาน ส้มตำเด็ดมาก มีไก่ย่างด้วย นอกจากนี้ ก็มีธงฟ้ามาจำหน่าย สินค้าในราคาประหยัดให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาเดินจับจ่ายในงานนี้ด้วย มุมเด็กๆก็มีครับ จะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆ เช่นม้าหมุนมั่ง ก็เรียกว่าให้เด็กเนี่ยได้กระโดดโลดเต้นได้สนุกสนาน เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองก็นั่งทานกันไป เด็กๆก็เล่นกันไป พ่อแม่ก็จ่ายตังค์เยอะหน่อย เพราะเด็กๆเล่นสนุกครับ ไม่ยอมลุกไม่ยอมไปไหน ขอให้โดดๆเต้นๆอยู่ใน เป็นที่น่าเสียดายครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนปลายฝนแล้วครับ ก็มีพายุที่หลงเหลืออยู่บ้าง เข้ามาทำความรำคาญให้กับผู้ มาท่องเที่ยวมาทาน ก็อย่างไรแล้วเตรียมเสื้อกันฝนมานะครับ ร่ม ซึ่งเป็น อุปกรณ์สำคัญในการป้องกันไม่ให้เปียก ไม่งั้นจะเป็นหวัด เป็นหวัดแล้วไม่สนุกแล้วครับ แต่อย่างไรแล้วใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ทางสาธารณสุขจังหวัดเปิดฉีดวัคซีนฟรีนะครับ ให้กับประชาชนทั่วไป ไข้หวัดกี่สายพันธุ์เนี่ย4 สายพันธุ์อะไรประมาณนี้นะครับ ลองติดตามข่าวดูนะครับ หากว่างๆสำนักข่าว9ล้านวิว ก็จะนำรายละเอียดมานำเสนอในโอกาสต่อไป การที่ทราบว่ามีวง SL Music แชมป์ระดับประเทศที่เป็นชาวอำเภอสันป่าตองเนี่ยมาแสดงสร้างความสนุกสนานในงานนี้ด้วย ใครที่เป็นแฟนๆของ SL Music มารับชมรับฟังได้นะครับ เพราะรายการนี้เปิดให้ชมฟรีฟังฟรี แต่ช่วยอุดหนุนอาหารกันเล็กๆน้อยๆ
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข 47 061 4948 วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ